คือถามว่าเป็นการชุมนุมหรือไม่เนี่ยผมต้องต้องนำเรียนสื่อมวลชนนี้ก่อนว่าเราไม่ใช่เป็นการชุมนุมทางการเมืองนะฮะนี่มันเป็นผมว่าพวกเราในกลุ่มพี่น้องคนเชียงใหม่เองเนี่ย และโดยเฉพาะพี่น้องเขตแปด แม่วางสันปะตองดอยหล่อจอมทองสี่อำเภอเนี่ย เขาต้องการทวงถามสิทธิ์ของเขาที่เขาเจตนาเลือกผู้แทนราษฎรของเขาเมื่อครั้งแรกปีหกสองเนี่ย ในนามของพรรคเพื่อไทยสมัยนั้นเนี่ย แล้วปัจจุบันนี้มาถึงตอนนี้เนี่ยทางศาลฎีกา แผนกเลือกตั้งเนี่ยวินิจฉัยออกมาว่าผู้สมัครไม่ผิด แล้วทางกกต.จะมีคำตอบอย่างไร นี่มันต้องท้าความกันอย่างนี้ว่า สรุปแล้วประเทศนี้ คำวินิจฉัยของกกต.สูงกว่าคำพิพากษาของศาลหรือไม่หรือคำพิพากษาของศาลสูงกว่าของกกต.เราต้องตีความตัวนี้ต้องมามาเทียบเคียงกันนะว่า อันไหนที่จะทำให้ประชาชนคนเขตแปด ฟังแล้วสบายใจ ประชาชนเขตแปดที่มาวันนี้ห้าหกร้อยคนเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของผู้ผู้เลือกผู้สมัครครั้งแรกเนี่ย เขาก็ต้องต้องต้องการคำตอบจากทางกกต.อย่างนี้ว่า คุณจะให้ความเป็นธรรมกับเขายังไง ไม่ได้มีประเด็นอื่น
ประเด็นกกตบอกว่าคำวินิจฉัยเขาถือเป็นที่สุดแล้วก็ไม่ต้องรับผิดกับคำวินิจฉัยของกกตครับผม
นั่นนะครับคือคือที่เราต้องการถามตอนนี้เนี่ยในเมื่อเหตุการณ์เดียวกัน พฤติกรรมเดียวกันเรื่องเดียวกันแต่ว่า เป็นคำวินิจฉัยสองสองสองแบบระหว่างกกต.กับศาลเลือกตั้ง ในเมื่อ คำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยออกมาเป็นคนละเรื่องกันเนี่ย ก็ทางภาครัฐก็ต้องให้คำตอบกับชาวบ้านว่าสิทธิ์ของเขาห้าหมื่นกว่าคนเนี่ยอยู่ตรงไหน ใช่ไหมฮะ ว่าสิ่งที่เขาเลือกไปครั้งแรกเนี่ยในเมื่อมันไม่ผิดคืนให้เขาได้ไหม ขอคืนได้ไหมอะไรประมาณนี้
ทีนี้การเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวประชาธิปไตยเนี่ยเราจะดำเนินการอะไรต่อไปหลังจากนี้ครับผม
ก็หลังจากนี้เราก็คือที่เรานำเรียนผ่านสื่อมวลชนไปเนี่ยเราก็มีเวลาให้ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าทางกกต.เองหรือหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าเราขอเวลาเจ็ดวันนะเราจะกลับมาทวงคำตอบอีกงวดนี้เรามา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ลงคะแนน งวดหน้าอาจจะมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เราไม่ว่ากัน เราขอคำตอบที่เป็นที่พึงพอใจแค่นั้นเองเราไม่ก้าวล่วงเรื่องข้อกฎหมายแต่เราอยากรู้ว่าคำวินิจฉัยของทางคณะกรรมการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยถึงที่สุดแล้วหรือ คำพิพากษาของศาลแผนกเลือกตั้ง อันไหนถึงที่สุดกันแน่แค่นั้นเองครับ
วันที่ สิบสี่ ตุลานี้ทางเสื้อแดงเชียงใหม่เราจะไปร่วมกับนักศึกษาไหมครับ หรือว่า
อ๋อวันที่สิบสี่ไปอยู่แล้วครับ เบื้องต้นที่ผมรับทราบมาจากพี่น้องเราที่แจ้งเจตจำนงมาแล้วก็พร้อมเดินทางเนี่ย เบื้องต้นแจ้งผมมาอยู่ประมาณสามสิบกว่ารถตู้ ที่แจ้งแล้วว่ามีรถเดินทางกันเองรวบรวมกันเองเรียรายกันเองเนี่ยนะผมผมไม่ไม่แน่ใจว่าเราจะใช้ภาษาว่าไง
ครับ
ที่เขาออกตังไปเหมารถกันน่ะ
ครับ
ก็ประมาณสามสิบกว่าคัน
ครับ
เบื้องต้น
ครับ
ที่ไปที่ไปเป็นเป็นในนามส่วนตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวหมดครับในนามประชาชนคนไทยครับ
ครับ
ที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านในเมืองที่ว่าไปเป็นกำลังใจให้กลุ่มน้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชนปลดแอกเนี่ย มันเป็นภาคส่วนของประชาชนเราไม่ในนามของคนเสื้อแดงไม่ได้ในนามของสีเสื้อไม่ได้นามของพรรคการเมืองอะไรต่างๆทุกคนต่างคนต่างไปกลุ่มใครกลุ่มมัน รวบรวมกันไปคันละสิบคนสิบคน
ครับจะมีการนักศึกษาไหมครับ
อันนั้นก็คงแล้วแต่เขาอะครับแล้วแต่พี่น้องเราไปแล้วว่าใครมีศักยภาพอยู่ต่อก็อยู่ใครจะกลับก็กลับไม่ได้มีปัญหาครับ
แล้วที่เชียงใหม่ก็จะมีเวทีคู่ขนาน
เวทีคู่ขนานไม่มีครับวันที่สิบสี่แต่ว่าเรามีวันนี้หลังจากที่เราเสร็จจากภารกิจที่หน้ากกต.แล้วเนี่ยเราก็จะเคลื่อนขบวนที่มีทั้งหมดณวันนี้ไปรวมกันที่สันปะตองเป็นเวทีซ้อมคอแล้วกันก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนเข้ากรุงเทพที่พี่น้องเราจะไปร่วมกันครับ ก็ไปพบกันที่เวทีสันปะตอง ที่หน้าที่หน้าตลาดทางเกษตร รอบ
จะหวังรีดพึ่งกตผู้วายชนเนาะอันนี้ก็คงเห็นเป็นจังหวะหนึ่งแล้วพี่เนาะเดี๋ยวใจเย็นนี่ก็คงมีตัวแทนบอกมันจะรีบมาก่อนรีบมาละเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะเป็นลำดับการเป็นพิธีการไปนะในเรื่องของพิธี
เผา
สาปแช่งนี่เนาะ
เผาพริกเผาเกลือ
เพราะว่ากฎหมายมันพึ่งมาได้ไม่เอาพี่ไอ้กฎหมายเปิ้งมาได้ก็เลยต้องอาศัย
ครับผมครับประเทศเรานะครับครับแล้วก็ได้รอครับผมได้รอครับ ครับครับแล้วก็แม่มาครับผม วันนี้เนี่ยเอามาไปเนาะ เจอกันกับหนึ่งครับผมครับก่อนสิบสี่นี้ไปอยู่แล้วครับผมครับนะครับขอขอเสียงเลยครับสิบสี่แล้วครับสิบสี่ครับผม ครับครับขอบคุณ
ให้ช่วย มาแล้วครับยกมือมาเชิญเลยครับตอนนี้เราต้องถือว่า ด้วยความรู้สึกนะครับของพี่น้องแต่ไอ้นะครับตอนนี้ต้องถือว่า พี่น้องครับต้องอู้กันซื่อๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องสี่อำเภอ มาเรียกร้องสิทธิคืนนะครับมาถามกกต.